สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับก่อนอื่นเลยก็จะขอเล่าถึงที่มาที่ไปของชางจุงกูนะครับ คู่ชกของเมืองชัยกิติเกษม เขาก็คือคนคนเดียวกับเจ้าของแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวท WBC ผู้ที่ชกป้องกันตำแหน่งกับสดจิรดา แล้วก็เกิดเหตุการณ์โกงบรรลือโลกนะครับ กรรมการขาหลดนะโดยก่อนหน้านั้นเขาโดนสดจิรดาถลุงหน้าแตกยับเยินนะครับแต่กรรมการไม่ยอมยุติการชกแถมกรรมการยังถ่วงเวลาช่วยนักชกเจ้าภาพอยู่หลายครั้ง และการชกก็ครบ 12 ยกแบบทุลักทุเลท่ามกลางความยินดีของกองเชียร์ชาวเกาหลีใต้และตัวของชางจุงกูเจ้าของแชมป์โลกก็แสดงการดีอกดีใจจนร้องไห้ออกมานะครับนะเมื่อชกครบ 12 ยก และเขาก็สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ ชนะคะแนนสดจิรดาต่อมาสดก็ขึ้นไปชกในรุ่นฟลายเวทของสถาบันเดียวกันนะครับเขาสามารถคว้าแชมป์โลกมาครอบครองได้ถึง2สมัยและในสมัยที่2สดก็ขึ้นชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งที่6กับนักชกไทยด้วยกันนั่นก็คือเมืองชัยกิติเกษมอดีตแชมป์โลก IBF รุ่นไลท์ฟลายเวทที่เสียให้กับไมเคิลคาบาฮานการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นที่ห้างเซ็นทรัลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อปี 2534 ซึ่งปรากฏว่า สดจิรดานะครับแพ้น็อกให้กับเมืองชัยกิติเกษมไปในยกที่ 6 เสียแชมป์โลกนะครับท่านดูสิครับเห็นไหมนั่น กรรมการต้องยุติการชกนะครับซึ่งก็ส่งผลให้เมืองชัยกิติเกษมเป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท WBC คนใหม่ทันที และต่อมาช้างจุงกูเจ้าของตำนานกรรมการขาหลดนะซึ่งก็ได้ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวทมาได้ 15 ครั้งนะก่อนที่จะเสียแชมป์ให้กับโคตรมวยรุ่นเล็กฮุมเบโตกอนซาเลสจากนั้นเขาก็ข้ามมาชิงแชมป์รุ่นนี้กับสดจิรดาแต่ก็แพ้คะแนนไปครั้นพอสดเสียแชมป์ให้กับเมืองชัยกิติเกษมเขาจึงได้ขึ้นชิงแชมป์รุ่นนี้อีกครั้งกับเมืองชัยก่อนอื่นก็ต้องขออภัยสำหรับข้อมูลนะครับซึ่งก็มีบางท่านไม่อยากจะชมก็ข้ามได้นะครับ อันนี้ก็ได้ทำตามความคิดเห็นของบางท่านนะครับที่บอกว่าลงมวยสากลทำไมไม่อธิบายว่าแชมป์โลกรุ่นนี้มีที่มาที่ไปยังไงและก็มีนักชกไทยคนไหนเป็นเจ้าของแชมป์ก็จะตอบว่าที่เป็นเจ้าของแชมป์โลกรุ่นนี้นะครับที่เป็นคนไทยก็มีโผนกิ่งเพชรและก็ชาติชายเชี่ยวน้อย2สมัยเวนิสบคส สดจิรดาเมืองชัยกิติเกษมฉัตรชัยสาสกุลนะแล้วก็เสียให้กับแมนนี่ปาเกียว จากนั้นก็เม็ดเงินกระทิงแดงยิมแล้วก็พงศักดิ์เล็กกระทิงแดงยิม2สมัยนะครับและปัจจุบันก็อยู่ที่นักชกชาวเม็กซิโกนะครับฮูลิโอซีซ่ามาติเนสสำหรับเข็มขัดเส้นนี้นะครับสำหรับการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 2534 โดยเป็นการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกสมัยที่2ครั้งแรกของเมืองชัยกิติเกษม ท้าวกาดำภาคเป็นภาษาอีสานเอาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งแรกของเมืองชัยกิติเกษมมันตัวนั่นนะเห็นบ้านแล้วเอาหลังจากที่ได้แนะนำอะไรต่างๆเป็นภาษาไทยทุกอย่างแล้ววันเถาะ บัดนี้ก็ฟังเล่าจวด พวดนะเห็นบ่คู่ชก ช้างชุงกูนะเว้ยบ่เป็นธรรมดา เจ้าของตำนานกรรมการขาหลด
ว้าวต่อผายก็ตีกันทอนตัวเปลี่ยนขานชกป้องกันตำแหน่งของเมียงชัยในการชกป้องกันตำแหน่งครั้งนี้ตีกันรถได้สู่
เอาหลังจากที่ท่านกรรมการได้บอกกติกาแล้วโอ้ยเบิ่งท่านผู้ชมนะพี่น้องเอ้ย อันนี้มันสนามหยังล่ะนี่เฮ้อ บ่เป็นสนามวอลเลย์บอลติ เอายกแรกเริ่มขึ้นทั้งคู่ก็ตีกันตัว สำหรับการแต่งตัวนี่ก็คล้ายๆกันนะครับเนาะ แต่เมืองชัยนี่ก็กางเกงนี่จะมีคำว่ามิต้านะ เนี่ย เป็นสีแดงนะสำหรับเกาหลีนี่จะเป็นสีน้ำเงินนั่นแหละเอาเห็นว่าแลกมัดกันแล้วเอานั่นเอานั่นหัวต่ำเลยที่นี่ เอาโปรดระวังนะจอมโขกนะครับเนี่ยว้าวแย่งทำไม เอายกแรกก็เริ่ม ใส่กันเลยนะ สำหรับจางจุงกูนะครับที่เห็นหน้าอยู่นี่อายุ28มันเถอะ เมืองชัย23นะได้เปรียบความหนุ่มเอาเนี่ยเอานั่นง่ายนาเลยที่นี่ เฮ้ย
ว้าวยังไงนาการ
เอากรรมการเตือนนะครับเนาะ ก็ติดนิสัยมาจากมวยไทยแหละ เอายังภาพซ่าเนาะครับเนาะ เอาภาพซ่านั่นเห็นว่านั่นโอ้โหหัวเอาหัวนี่พุ่งโมงเลยนะครับนะเนี่ยต้องไปเจอกับมวยเลดเวพม่านนะ โคกดีป่ะนี่พ่วนเห็นว่าจ้วงมัดบ่ถือ สำหรับเมืองชัยมันเถอะ เอา เนี่ย เอาหัวไปก่อนนะครับทั้งหมัดทั้งหัวเนี่ย เอาต่อยที่ท้องแต่หัวก็โขกข้างบนนะโอ้นั่นเห็นบ่เห็นบ่ตัวเนี่ยเมืองชัยจ้วงด้วยมัดหัวบ่ถือเอาน่ะ
เอาว้าวแยกทำไม
เอาคือตีกันเร็วแท้เฮ้ เอาจังจุกูโผล่เข้ามาต่อยนะเอาเมืองชัยก็ต่อยมัดสวนนั่นตัวนั่นเห็นบ่เจอมัดเขาแล้วเอาน่ะ เอา
ว้าวยกกอดกัน
เอาว่ายังไงจางเนี่ยอายุมากกว่าเรา5 ปีเนี่ยเอา เนี่ยเพิ่งจะ23นะครับเนาะเนี่ยเห็นว่าเจอมัดเขาแล้ว เอานั่นเอาว่าคัดขึ้นกันแล้ววะมา เออ เอาโอ้ยหัวเอาระวังหัวโอ้ยโขกเอาเมื่อกี้โขกนะครับนะเนี่ยเอาหัวมนเข้าไปเลยเนี่ยเอามันกัดข้อเขาสั่นไปที่นี่เฮ้ย
แยกทำไม
เอากรรมการแยกออกมาแล้วครับเนาะเอาว่าจังไดช่างจุงกูเอาหกไส้เขาลำตัว เอาเมืองชัย เอาเมืองชัยเนี่ยก็เอาต่อยหมัดอัปคัตนะครับเนาะเนี่ยเอาหรือหมัดสอยดาวเอาล็อกข้อมาตีเขา เอากรรมการแยกออกมาอีกครั้งหนึ่งเอามวยคู่นี่คือกอดกันดีแท้ เอานั่น เอาเมืองชัยเป็นฝ่ายถอยตั้งรับนะครับจางจุกูบุกเข้ามานะนั่นหัวน่ะเอาระวังหัวเนี่ยเอาโอ้โหเข้าชิดติดตัวเนี่ย เอาแสดงว่ามีการวางแผนมาแล้วนะครับเนี่ยจะต้องใช้หัวตำเข้าค้างดังแล้ว ลองเบิ่งที่เอาเมืองชัยรอดจังหวัดสวนบ่โอ้โหต่อยไม่ทันนะครับเขาโผล่เข้ามาก่อนเนี่ย เอาหัวโผล่เข้ามาก่อนเนี่ยเอาอัปคัต โผล่เข้ามากับซอยเดาแล้วเดี๋ยว เฮ้อเอานั่นเฮ้อไม่หยัง เอามดยกนะครับเนาะเอามาแล่ต่อบัดนี้ เอา ต้องสู้กับหัวด้วยนะครับระวังหัวด้วยมันเถอะเนี่ย นี่ไหมนี่ไหม เอาเกาหลีมันยังจะมาโขกถึง จะไปปล่อยไว้ประเทศพม่าซะเพียงซุ่มนี่ ไปหัวโขกกับมองพุ่นเหรอ <laughs> เอาเมืองชัยเอาเมืองชัยนี่หมัดไม่ค่อยแม่นนะครับเนาะเนี่ย ดูการต่อยเนี่ย ต่อยไม่ผวนเห็นว่าเขาลีลาใส่แล้ววันนี้เอานั่นเอานั่น เอาต่อยไม่โดนก็ต้องชมว่าเขาหลบหมัดเก่งนะครับเนี่ยเอาหัวหมุนเข้ามาเนี่ยเอารั่วแล้วเอาไฟเป็นไฟเนี่ยเอาหัวต่ำขึ้นต่ำขึ้นไหมวิเอานั่นเอ้ยมุนเอเลยล่ะที่นี่ เฮ้ยนั่นโอ้ ใจให้แล้วเอาแขนฟาดผู้ดังเลยแล้ว วิ มวยยังเป็นสั่น เอาเมืองชัยยับเข้าใบหน้า เนี่ย เอาโผล่เข้ามาในกันเนี่ยฮุกไส้ดักนั่นแหละ ไว้ เอาแต่ยังไม่โดนเอาโดนคือกันแล้วว่ามาเอาล่องเมืองพ่วนอ่ะเห็นว่า ล่องเมืองที่ กับนักชกจากจังหวัดชัยนาทนะครับเนาะ เนี่ยต่อยเขาลำตัวแล้วก็ขึ้นบนนั่นแหละ เอา หัวโผล่เข้ามากับ ทุบงอนต้อเลยเหรอ เอาว่าแต่โอ้ยเอาโดนหมัดนะครับเนี่ย โอ้โห กองเชียร์กริดกราดกริดกราดกรรมการ
4 5 6 7 8
เอาเมื่อกี้โดนหมัดนะครับเนี่ยแต่เร็วมากเอาไปจากไหนเมืองชัย โดนนับไปหนึ่งนับเนี่ยเอาแต่หมัดออกไม่ค่อยเข้าเป้าสักเท่าไหร่เนี่ย คือยังสิตีข้างเจ้าของนี่แม่มัดซอยดาวไหม เอานั่นเห็นบ่ตีเข้าไปข้างใดคือกันแล้วว่าเอานั่นลองเบิ้งลองเบิ้งตี เอามวยเล็กนะครับนี่ต่อยไวนะเนี่ย112 ปอนด์เนี่ย เอาจ้วงเขาลำโต เอา เฮ้อ เอาจางนี่จะหมัดแคบกว่านะครับนะ อันนั้นเห็นว่าวื้อมัดขวาอันตัวอันนั้นโอ้โหเอาโดนแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหเอาโอป้าเสียแล้วโอป้า
4 5 6 7 8 สู้ได้ปะ
เอามาดูภาพช้าเนี่ย โอ้โหตวัดฮุกซ้ายเข้าคางเนาะครับ เขาข้างกระไตแล้วดังเสี้ยเลยว่าหันเอานี่นับที่สองสิโดนอะไรโอ้โห เอาประคัดขวาเข้ากระโดงคางเนาะครับ เอา เจอไปสองนับแล้วเอาว่าจะในยกที่หาดินี่เอารวบรัดตัดตอนมา เห็นว่าหันตัวถือเขาตีอีกแล้วเอาแต่หมัดเขาแม่นกว่านะครับ เอาเมืองชัยนี่ก็ยังวืดวาดวืดวาดเอาเนี่ย นานๆจะได้สักทีน่ะ เอาเนี่ยเห็นว่าข้างไงกันแล้ววะมา เข้ามาเนี่ยวื้อมัดซ้ายซ้ายขวาบ่ถือ เอา ก็ต้องยอมรับว่าเขาหลบหมัดเก่งเหมือนกันนะ เนี่ย เอาประสบการณ์นี่เขาเหนือกว่านะครับ เอาว่าจังไดต้องใส่กำลังเข่าบดขยี้ เนี่ย อาศัยความหนุ่มแน่นเนี่ยเห็นบ่ เอาประคัดนั่นล่ะ เอานั่น เอาแต่ดูหมัดยังเอานั่นตบหัว <laughs> เอา เปลี่ยนเคียงเคียงจังไดบุล่ะเฮ้ อยู่ใกล้แต่เขาก็ฉลาดนะครับเขาเข้าใกล้เลยนะครับนะ เข้าใกล้ก็อาศัยหัวโขกด้วยแล้วก็เนี่ย แล้วก็ตีเข้าหน้าท้องนั่นแหละ เอาว้าวแยกทำมาเอากรรมการแยกออกมาเอา เนี่ยเอาโดนเหมือนกันโอ้โหกองเชียร์เอากองเชียร์กริดกราดกริดกราดนะเอาล่องเบิ้ง เอา หมัดเขาแม่นกว่านะครับ ตามที่ดูเนี่ย เรายังไม่ค่อยเข้าเป้าสักเท่าไหร่ เอาวื้อมัดเอาหักข้อแทงเขาบ่นั่น เอา มวยเกาหลีเนี่ยเขาจะมีหัวเป็นอาวุธที่สามนะครับ ก็ยากต่อการหลบหลีกเหมือนกันนะนี่เอานั่นโอ้นั่นเจอคือกันแล้วว่ามาเฮ้ย ไว้ทุบของก้อนต้อแล้วว่างหัน ล่องเมืองตีกับเมี่ยงไส้นั่นเอาโดนเขาตีอีกแล้ว เอายับยับบ่ยับบ่เอานั่นเห็นบ่เอาต่างคนต่างโดนเอาเนี่ยเอา ล่องเบิ้งเอาใช้กำลังแรกไปเลยผู้ใดสิมัดก้อนกัน นั่นยับมาแล้ว แต่มาระยะสั้นนี่เขาจะดูเขาจะเร็วกว่านะครับ เฮ้ เอาว่าจังใดเอานั่นตีเขาลำโต2 บาท เอาเมี่ยงไส้ล็อกข้อบ่ เอานั่นเอา มาเป็นส่งนั่นบูไว้ เฮ้ เอาช่างเอาต้อยขวดต้อยไส้เขาลำตัว เอาสวนเหมือนกันนะครับแต่หมัดยังไม่ค่อยเข้าเป้านะครับเนี่ย หมัดของเมียงชัยเนี่ยขวดนะ นั่นเห็นว่าอยู่แล้ว <laughs> เอาว้าวยันอยู่คณะกรรมการว่า ท่านผู้ชมโฮนล่ะ อยู่เลยเหรอเนาะเอาหัวมาอะไรไหม เอาว่าจังไดเอายับไว้รอจะดูเป็นลนๆนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นการป้องกันแชมป์โลกครั้งแรกนะครับนะแต่เป็นสมัยที่สองเอาหน่ะเห็นบ่ เมื่อก่อนนะก็เสียแชมป์ให้กับไมเคิลคาบาฮานมาแล้ว เนี่ยตัดคอลำตัว แต่ดูการต่อยของเมืองชัยนะครับนะไม่สวยงามเหมือนสดนะ แต่ตอนชกกันนี่สดนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงโรยรานะ29นะเมืองชัยก็เพิ่งจะ23เอานั่นพ่วนมั่นใจแล้วพ่วนเห็นว่าเริ่มเฮ็ดมือยองยางยองยางกันแล้วเว้ย มันโชว์แล้วโชว์เหนือชั้นนะตัวพ่วน ทำเป็นมือหลอกยองยางยองยางใส่มันจากบาดเลยนะ เข่าค้างดังแมบแมบมันไหม <laughs> เกาหลียังมาดังแมบแท้เอานั่นเจอเขาตีนาอะไรบ้านี้เอาแลกกันเอาทีต่อทีใครจะอยู่ใครจะไป เอาเนี่ยไหม อ้าวต่อยไม่โดนเอาเสียกำลังนะครับเนี่ย เอานั่นเห็นว่ามัดเขาแม่นนั่น เนี่ย เอา <laughs> ก็โดนเหมือนกันเอาน่ะตัดเขาลำตัวเนี่ยโอ้โห เอายังไม่เห็นหมัดต่อยลำตัวเลยเอาเห็นแล้วเอาวัดกันเลยแหละสิไปย่านยัง ฮะ อายุหลายก็เฮ้าตัวพ่วนเห็นว่าตัดลำตัวเอาพ่วนสวกเขากกหูนั่นเอาลองเบิ้งกับเมี่ยงไส้เนี่ยเอาเนี่ยเฮ้ยติดเสียกแล้วเมี่ยงไส้ เอาเนี่ยเฮ้ย ว่าจังไดตีลำตัวบ่เฮ้ยเอาล็อกข้อมา เอานั่นเฮ้ย เอาว้าวแยก เอากรรมการได้แยกดูนะครับนะมวยคู่นี้เอานั่น เอาโดนเหมือนกันนะครับนะจางจุงกูนี่อันว่าตีเขากลางหลังกันแล้ว ลองบางทีเอานั่นเฮ้ย แม่นอีหยังล่ะว่างั้น หูดมัดติ <laughs> มัดซอยดาว เอาเนี่ยแยบไว้เนี่ย เรายาวกว่านะครับแยบแล้วก็ตามด้วยผัวนะ เอา เนี่ย แต่มัดไอ้ตวัดฮุกซ้ายเนี่ยไม่เคยโดนนะ เอาเห็นว่าตีเขาหน้าท้องเนี่ย ตัดเข้าลำตัวดูๆกับ จุกตัวมวยอายุหลายไม่เนาะเอานั่นโอ้โห เอาเริ่มแล้วเอาแลกลำตัวแล้วบัดนี้เอาลองมากับเมี่ยงไส้ตีเนี่ยเห็นว่าตีว่าถือ ถ้าต่อยหน้าไม่ค่อยโดนนะครับเนาะ เนี่ยเสียกำลังเนี่ย ตีเขาลำตัวไหมเนี่ย เอาลุยกันแล้วว่าจังไดตัดลำตัวบ่นั่นเอากอดไว้แล้วบัดนี้เอาหนีบบ่หนีบแขนบ่เอาพืดออกมา เอาเนี่ยถือเขาตีลำตัวคือกันเอาแลกลำตัวกันแล้วพี่น้องเอ้ยเอามาดูสิครับท่านว่าลำตัวใครจะแข็งกว่าอันเดียวเห็นว่านั่น เอานั่นเห็นว่าสอยดาวเอา เนี่ยเอานั่นเขาก็ตีคือกันเอาแต่เริ่มจะไม่เข้าเป้าแล้วนะครับนะเอาเราเริ่มได้ลำตัวนะนั่นเห็นบ่ตีเขาดูสวงเอานั่นโอ้โหเอานั่นเอาโดนคางเหมือนกันเอา ลองเบิ้ง ว่าจะได้ส้นกันแล้วเอานั่น มุดออกมาตีเข้าไปตัวเอา เนี่ย มาดูว่าใครจะกำลังเหนือกว่ากันเนาะเนี่ยแลกลำตัวแล้วเอาเราโดนนับไป2นับเนาะครับเนาะ เอานี่ฟืดออกไป ใส่เข้าไปนั่นแหละเห็นบ่นั่นไว้ เฮ้อโอ้โหเหยียบหน้าเขาอีหยังแอละแน่ลมลงไป เอาไม่โดนอร่อยเนาะครับเนาะเฮ้อ ว่างั้นว่ามันตีนเหยียบผู้ดังเขาติเอาเนี่ยต้อยเขาลำตัวนี่เนี่ยห่วยบ่แม่นอ่อนอ้วยช่วยเลยติเฮ้อว่าจังไดเนี่ย ไปตีเฮ็ดหยังอากาศไหมวิ พวกน่ะคนยืนอยู่หั่นนั่นเห็นว่า เอา เพิ่งพากไปกระเชียไปน้ำละนั่นเอาเกิดเขาตีคือกันเขาใบหน้าหัวโป่งดงคือกันเอาตีลำตัวกันไปโอ้ยเอาแลกกันแล้วเอา ว่าจังไงนี่วัฒนัทเว้ยเอานั่นเอาฮุกใส่ตาลำตัวเอาตัดเข้าลำตัวเอาว่ายังไงโอ้ยอ้าปากแล้วอ้าปากหรือยังเอานั่นกองเชียร์ก็นั่งปากโกลุกพวกแล้วบัดนี้เอาระวังหัวด้วยนะหัวมนเข้าไปนะ เอาว่ายังไงเอากองเชียร์เกาหลีนี่ก็ ใจหายใจคว่ำนะครับเนาะ แลกหมัดต่อหมัดทีต่อทีนี่ นี่แม้หัวนี่แม้มันจังไดสันดีเดี๋ยวนี้เฮ้อ บ่แมันอ่อนหรอติอ่อนอุ้ยช่วยไปเอานี่ยกที่8เนาะครับเนาะ
ว้าวแยกทำไม
เอาโขกกรรมการแล้วว่าหันเฮ้อ ห้วย หมอนี่มาโขกดีแท้ เอาตีเขาลำตัวนั่นนั่นตัดเขาลำตัวนะครับนั่นเห็นบ่บ่แอร์แน่หรอติเฮ้อดมห้ำเขาละบัดนี้ <laughs> เอากรรมการแยกออกมาเอาเมี่ยงไส้ตีเขาลำตัวเอาตีเขาลำตัวเอานั่นเอาล่องเบิ้งบัดเนี่ยเอาเริ่มได้นะครับเนาะเนี่ยเอาเริ่มอ่อนหรือยัง เอาจ้วงขึ้นมาคือกันตีเอานั่น ตีบ่ถือ เอาน่ะเฮ้อ <laughs> เคาะงอนต่อเขาแล้ว <laughs> เอาลุยเข้าไป หนุ่มแน่นกว่านะเมืองชัยเนี่ยกำลังดีนะครับเมืองชัยเนี่ย เอากรรมการแยกออกมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนี้ผมมีอีหยังม่วงเบิ้งดอกห้าขวเอากอดกันเอาคือกอดดูแต่ละบัดนี่เฮ้อ เอาเริ่มกอดนะแต่คะแนนเป็นรองเขาแน่นอนนะครับนะ เพราะว่าชกที่เกาหลีเนี่ยแถมโดนนับเนี่ย เอาหน่อยเห็นว่าตัดลำตัวตัวเอานั่นฮุกซ้ายตัดลำตัว เนี่ยตีลำตัวเนี่ยเว้ยได้ผลน่ะแล้ว เนี่ย เฮ้อเอาหน่อยเห็นว่าง่ายนะออกไป <laughs> เอากำลังเรายังดีอยู่นะครับดูสีหน้านะ สีหน้ายังปกตินะยังไม่อ้าปากขอหวอเหมือนเขานะเอาในยกที่9
ว้าวแยกทำไม
เอากรรมการแยกออกมา เอาลุยเข้าไปกันแล้วเอ้ยตีเขาลำตัว เอา เนี่ยขนาดไม่ได้นับนะทั้งแตกทั้งยับเยินนะเขายังเอาชนะสดจิรดามาแล้วนะ เนี่ย แต่เราเนี่ยโดนนับเนี่ยเราต้องเอาคืนมันเถอะเนี่ยเห็นบอสตีเขาหัวอันตัวเนี่ย เอาเขาก็ตอบโต้มาไม่ลดละนะครับ เนี่ย มันเน้นการกอดอะไรที่เดียวนี่เฮ้ยนั่นเห็นบอกว่าตีขึ้นน่ะเอานั่นเฮ้ย เอานั่นตีเขาลำตัวเอาตัดเขาลำตัวตัวน่ะเอาว่าจังไหนเอาว่ายังไงนี่แง่เข้าไปตัวเอานั่นใส่ลำตัวนะบัดนี้เฮ้ยเนี่ย นี่ตีหัวบ่ถือยักเทีย เอาก็ต้องเล่นเป้าใหญ่นะครับเนาะตีลำตัวนะ เนี่ยดูเขารู้จักวิธีต่อยเอาคะแนนนะครับนี่ต่อยยอกแยกยอกแยกนี่ให้กรรมการเห็นเนี่ยเอานั่นเห็นว่าเจอขึ้นแล้วเอาลองเบิ้งเอาเนี่ย เอาประคัดเข้าลำตัวเนี่ยเอาแต่ละดอกเนี่ยโอ้โหเอาแต่หน้าไม่ค่อยโดนนะครับเนาะ เนี่ย เพราะเขาก้มเอาหัว แกงไปแกงมาแล้วเอากรรมการแยกออกมา เอาว่ายังไงเมี่ยงชัยกิติเกษมนักชกจากชัยนาท ว่าไอ้คนชัยนาทเนี่ยมักตีเกาหลีแต่ดิ เอานั่น เฮ้อ เอาก็เป็นสั้น เนี่ย ต้องต่อยลำตัวนะครับเนาะ ต่อยหน้าไม่ค่อยโดนเขาโอ้ยหลบเก่งเหลือเกินนะ เอานั่นนะทุบเขาซี่โครงนั่นแหละ ลองเบิ้งดิเอานั่นทุบอีกแล้ว เอานั่นทุบเขาลำตัวเอาลองเบิ้งแต่เขาต่อยยอกแยกยอกแยกยังไงไม่รู้นะเอาโดนบ้างไม่โดนบ้างก็ต่อยเนี่ยมึงตีมาโลดมึงเบิ้แห้งเนี่ยเอา แต่เราดูแต่ช้าๆกว่าเขายังไงไม่รู้ การออกหมัดนะครับเอาหน่อยเห็นว่าเขาเสามา 4-5 หมัดเนี่ยเอานั่นเอานั่นเห็นว่านั่นเอานั่นเอาโดนเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาเข้าคางกับไตเต็มๆเนี่ยเอาว่าจังไหนกรรมการ เอามดยกนะครับ เอาต่อไปยกที่11นะครับนะ เอามาแลเนี่ยโอ้โห ดุเดือดเหมือนกันนะ แต่เท่าที่ดูมาก็ ไม่รู้หมู่หรือจ่าก็ไม่รู้ใครเป็นใครนะ เอาเฮ้อเอาโดนอีกแล้วโดนนับอีกแล้วอ้าวนี่ยิ่งเสียเปรียบไปใหญ่เนี่ยเห็นบ่ คนเกาหลีดีใจแหละ
5 6 7 8 5.
เอาเสียเปรียบนะครับเนี่ยเอาดูการต่อยเข้าเป้าเอานั่นเอาโดนลำตัวเอาเข้าไปเมื่อกี้โดนสวนเข้าลำตัวนี่เสด็จออกมาแล้วล่องเบิ้งอ่ะมันดังบึ้มเลยเตะบังหันเอากอดไว้แล้วเอานี่หัว เอาระวังหัวโอ้ มวยยังมาเป็นตะสั่งแท้เนาะ บ่มันเอาหัวโขกเขาจนดังหักมาเลยทีนี้ดังบ่มีแล้วนี่เอานั่น เอา ดูการต่อยเข้าเป้านี่ก็ยังดูไม่ออกนะครับว่าระหว่างเขากับเรานะแต่เขาขยันกว่านะ เขาขยันกว่าแล้วก็ได้นับอีก3นับนะ เอาแยกออกมา นี่กอดอย่างเดียวแล้วทีนี้เอายกที่11แล้ว นะเห็นว่าเขากอดไว้แล้ว เนี่ย อาศัยกอดนั่นแหละ เอาว่าตั้งไหนเมืองชัยเอาลุยเข้าไปเอานั่นตัดลำตัววะเฮ้ย กอดอีกแล้ว อ้าวคนเกาหลีก็เริ่มดีใจแล้ววันนี้กริดกราดกริดกราดนั่นแหละ คะแนนก็น่าจะเป็นรองเขาเหมือนกันเป็นรองเยอะนะครับเนาะ เพราะว่าชกที่เกาหลีดิ เอาอีหยัง เอาพวกนะเอาเขาเริ่มสบายใจแล้วนะกอดไปชกไปกอดไป เอานี่ก็กอดหลายครั้งเลยนี่คือเป็นยังบ่เตือนกรรมการเฮ้อ เอาถ้ากอดไว้อย่างนี้ก็ต้องเตือนแล้วหักคะแนนนั่นเห็นว่ากอดอีกแล้ว นี่ไหมว่าเป็นกอด6-7 เทียแล้วตีเอาตีทำไมตีทำไมเมี่ยงไส้เฮ้อเอานั่นเฮ้อ เอาเมดยก11อ้าว เอากองเชียร์ก็ดีอกดีใจเนาะครับเนาะ หัวเข็มขัดนี่ไปอยู่ที่เกาหลีแล้วเนี่ย เหลือแต่สายเท่าไหร่อยู่บ้านเฮาเนี่ยเห็นบ่ เจอนับแล้วยก11เนี่ย ตีเข้าแก้มมาแล้ว หวนนะเห็นบ่หุ้ยกองเชียร์ เฮ้ยแต่ว่าเขาว่าคนเกาหลีเชียร์มวยเป็นตาสั่งตาสั่งนี่ เชียร์ไปหูดังปึ้งไปมั้ง เอาว่าแต่ในยกที่12เอาลุยเอาต้องลุยเต็ม steam เนี่ยได้นับก็ยังจะแพ้นะครับนะดูตามสภาพแล้วเนี่ย เอาจากการที่ดูหมัดเข้าเป้านะถึงจะเท่ากันนะครับนะ ถึงจะเท่ากันแต่เราเสียไป3นับเนี่ย3นับก็ต้อง6คะแนนแน่นอน เอาลองดูเห็นว่าตัดเขาลำตัวเอาต้องลุยยิ่งกว่านั้นเนี่ย เขาเริ่มจะโชว์สเต็ปแล้วเอานั่นเห็นว่าเอานั่นโอ้โหเอาฮึดฮึดก๊อกสุดท้ายบ่เอานั่นเอาลุยเข้าไปเนาะ เอาเกาหลีก็หวาดเสียวเหมือนกันนะครับนะ เพราะว่าเมืองชัยนี่หมัดหนักวันเถาะเนี่ยลองเบิ่งแล้วกับคนไส้นาด เฮ้อ เอาว่าจังได เนี่ย เขากอดเอาอาศัยกอด เอานะเขาลุยแล้วครับลุยกอดแล้ว เนี่ยไม่ให้มีโอกาสตั้งหลัก กรรมการนาเป็นเสื่อมเสื่อมจะไปเลยเอานั่นเอา เสียงเอาต่อยเข้าใบหน้าแล้วเอาเลิกต่อยลำตัวแล้ว เอาเริ่มจะมาต่อยที่ใบหน้า ต่อยลำตัวบ่ท่านแล้ว เสียงเข้าคางกระไตจังๆสักหมัด เนี่ยเขาล็อกข้อแล้ววันนี้ ลองเบิงตีกับจางจุ้งกูเนี่ยเอานั่นเอาเทิงหัวโขกเทิงกอดแล้วบัดนี้เอาเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นกลโกงชนิดหนึ่งของมวยเกาหลีนะครับนะการใช้หัวโขกเนี่ยเอานอกจากพม่าแล้วไม่มีใครสู้ได้แน่นอน เอาตัดขอลำตัว เนี่ยเห็นบ่ นี่แม่กอดล็อกไว้ตั้งแต่ยก11ไหม ล็อกหมัดแล้วก็กอดนั่นเห็นบ่เนี่ยกรรมการ เอาไม่เตือนนะครับกรรมการเอา เนี่ย เอาคนเกาหลีนี่ก็กระยิมใจแล้วครับนะเว้ยแชมป์โลกกันแล้วเอาว่าจังไหนว่าจังไหนโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตัว ดังโป้งล่างเลยพี่น้องหันเข้าไปข้างเอาลองดู เอาเนี่ยเอานั่นเอาเซแทบแทบนั่นแล้วตีได้บ่กรรมการ เอาตีได้นะครับเนาะเอาว่าจังไหนเมี่ยงใช่โอ้โหเอาต่อยเข้าขมับ เฮ้อ อ้าวนี่โดนสะสม เอาว่าจังไหนยังไง โอ้ยแออะไรแน่ข้ามนมกรรมการแล้วบัดนี้ โอ้ย ว้าวตีบ่ได้ตีบ่ได้ตีบ่ได้พนักกรรมการว่า โอ้โหลองเบิ่งตีอ้าว เนี่ยก่อนหมดเวลาเพียงเท่าไหร่ล่ะประมาณ10 วินาทีได้ไหมเนี่ย ไว้บ่ถึง10 วินาทีแล้วว่างั้น กรรมการชูมือ ก็สามารถรักษาตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของสภามวยโลกนะครับ112 ปอนด์ไว้ได้นะ เป็นครั้งแรกเนี่ย สมัยที่2นะครับเนาะ เอามาแล่ภาพชาว่าโดนอีหยังเนี่ย โอ้โหพี่น้องเอ๋ยปลายคางนะเอานี่แหละเขาเรียกว่าจุดสลบตัว เอาผลกับปรากฏว่าเมี่ยงชัยชนะน็อกยกสุดท้ายเนาะครับเนาะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ